กันไม่ได้
ก็คือทางออกที่ดีผู้ประกอบการก็คือต้องเพิ่มโอทีให้กับลูกจ้าง
ค่ะหรือว่าคืออย่างโรงงานแปรรูปเนี่ยนะคะบางทีเขาก็ใช้วิธีการเหมาค่ะบางคนทำงานวันหนึ่งเนี่ยได้เป็นพันยังมีเลยค่ะ ด้วยความด้วยเขาเขามี อ่า special หมายถึงเขามีมีความว่องไวในการผลิตนะคะสินค้าเนี่ย เขาเขาเหมาเนี่ยวันหนึ่งแรงค่าแรงแค่สามร้อยกว่าบาทเนี่ยแต่เขาสามารถทำได้เป็นพัน เพราะความที่เขาว่องไวแล้วเขา ถ้าพูดอย่างกลางๆอะนะคะถามว่าเห็นใจ ผู้ที่ใช้แรงงานไหมนะเห็นใจค่ะแต่เนื่องจากผู้ประกอบการตอนนี้ก็หนักมากเลยนะคะทั้งวัตถุดิบในการมาผลิตตลอดจนกระทั่งน้ำมันนะคะตลอดจนกระทั่ง ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันยังไม่อยู่ในสสภาวะในการที่ทางทางแรงงานที่โรงงานเนี่ยฮะที่เขาสามารถที่จะปรับได้ค่ะเพราะตอนนี้เองเนี่ย เขายังก็ยังไม่รู้ว่าจะไปได้ขนาดไหนนะคะเพราะมันมันรุนแรงมากเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
ตอนนี้ผลกระทบหลักที่ผู้ประกอบการต้องแบกรับนอกจากเรื่องเอ่อวัตถุดิบอาหารสัตว์แล้วเนี่ยค่ะ อะไรที่ยังเป็นปัจจัยที่ทำให้เรามองว่าการขึ้นค่าแรงช่วงนี้มันยังไม่ยังไม่ได้อะ
คือน้ำมันค่ะน้ำมันในการ ในการอย่างพวกดีเซลพวกโซล่าอะไรพวกนี้นะคะเพราะพวกเราทำธุรกิจกันเนี่ยเราต้องใช้พวกนี้เป็นหลักในการขนส่งนะคะ แล้วก็ สินค้าที่ไปต่างประเทศค่าแรงก็ค่าค่าเฟรทค่าอะไรก็ยังยังสูงมากอยู่ค่ะยังยังไม่ได้มีอะไรที่ว่า ปรับตัวลดเลยมีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทั้งนั้นเลยนะนะคะค่ะไม่ใช่แต่ภาคเกษตรนะคะทุกๆภาคก็อยู่ในอาการที่ลำบากหมดนะคะค่ะในภาคธุรกิจเนี่ยนะคะค่ะแต่ถามว่าขึ้นไหมสักระยะหนึ่งพอให้ทางบริษัทแรงงานที่เขาที่จะที่เขาต้องใช้แรงงานเนี่ยมากๆเนี่ยนะคะได้ปรับตัวในเมื่อถ้าสินค้าอุปโภคบริโภคทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่แล้วเนี่ยนะคะมันที่ที่แรงงานจะไม่ขึ้นมันก็เป็นไปไม่ได้นะแต่ก็ต้องขอเวลาสักสักระยะหนึ่งให้ก็ปรับตัวก่อนนะคะ
ค่ะ
ถ้าขึ้นตอนนี้เนี่ยเกรงว่าจะไปกันไม่ตลอดนะคะทั้งทั้งผู้ใช้แรงงานแล้วก็ทั้งโรงงานต่างๆนะคะ
แล้วความเป็นไปได้เรื่องค่าแรงขั้นต่ำที่อยู่ในระดับห้าร้อยกว่าบาทเนี่ยเป็นไปได้ไหมอะค่ะ
คือคือ ยากมากอะนะคะยากมากเพราะว่าสินค้าที่ผลิตกันอยู่นะไม่ใช่ว่าแต่ภาคเกษตรปศุสัตว์นะจะเป็นภาคไหนก็แล้วแต่เถอะเนื่องจากว่าวัตถุดิบที่เขาจะซื้อมาผลิตเนี่ยมันมันขึ้นราคามากเลยอะค่ะต้นทุนของเขาก็สูงมากเอ่อคำว่ากำไรมันแทบจะไม่มีแล้วเขาจะต้องมาใช้แรงงานที่ราคาแพงมากๆเนี่ยเขาก็คงจะไม่ไหวอะนะคะแต่ถ้าให้ความเป็นธรรมต่อกันเนี่ยเอาอย่างนี้ก็ดีไหมให้ทางแรงงานเนี่ยนะคะอาจจะขยันอีกสักนิดหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงในการขอเป็น โอ ที ไปนะคะ
อืม
ค่ะแล้วก็โรงงานก็อาจจะต้องขึ้นแต่อย่าขึ้นถึงขนาดนั้นเกรงว่าจะรับกันไม่ไหวอะค่ะค่ะคือทุกๆอย่างเราต้องไปด้วยกันให้ได้นะคะต้องให้สอดคล้องไปด้วยกันให้ได้
ก็ ก็คือ